สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ เปลี่ยนแหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ เวฟร้อย เวฟร้อยยี่ห้าไอนะฮะ standard เดียวกันนะฮะ แหวนรองเนี่ยเราใช้ประมาณสามครั้งนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย เดี๋ยวนะ น้ำมันเครื่องนะฮะสามขวดนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสามขวดนะฮะ ขวดที่สามนี่เปลี่ยน คือแหวน แหวนตัวเนี้ยจะซีลน้ำมันนะฮะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะฮะ โอกาสที่มันจะรั่วนะฮะ หรือว่าคุณขันแน่นจนน็อตเกลียวรูดนะฮะ เกลียวทะรูดเลยนะฮะ มันก็เป็นปัญหานะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟับ ก็วันนี้นะฮะ ถึงเวลาเปลี่ยนแหวนนะฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งที่สามนะฮะ ขวดที่สามเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนแล้วนะฮะ คือถ้าไม่เปลี่ยน คุณขันแน่นจนเกินไปน็อตมันก็มีสิทธิ์จะรูด ถ้าคุณขันไม่แน่น น้ำมันก็จะซึม ก็จะเยิ้มโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือคุณมารู้ตัวอีกทีคุณก็อัดน็อตเข้าไป แล้วน็อตก็จะทะลุนะฮะ ประมาณนั้น ก็เปิดกล่องสุ่มนะฮะ <laughs> อันนี้แหวนนะฮะ คือแหวนตัวนี้ผมเข้าใจว่าเป็นแหวนอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็จะมีแหวนทองแดงอีกรุ่นหนึ่ง แต่ว่าแหวนทองแดงเนี่ยจะใช้ในรถกระบะนะฮะ คือตัวน็อตเนี่ยมันเท่าๆกันนะฮะ เพียงแต่ว่าอลูมิเนียมเสื้อแข็งเนี่ยของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย คือตัวเนี้ยเราก็เสี่ยงนะ ที่จะขันน็อตแน่นจนเกินไป ให้ได้จำนวนปอนด์จำนวนนิวตันของมันอะแล้วมันอัดแหวนที่เป็นทองเหลืองเนี่ย ให้แน่นแล้วก็ซีลน้ำมัน ทางที่ดีที่สุด คือใช้แหวนที่ตรงสเปคดีกว่านะฮะ คือถ้าแหวนทองทองแดงเนี่ยไม่ใช่ทองเหลืองแหม <laughs> อธิบายซะ คือแหวนทองแดงเนี่ยมันซีลน้ำมันได้ดีนะฮะ แต่ว่ามันต้องใช้กำลังอัดสูง แหวนอลูมิเนียมซีลน้ำมันได้ดีเช่นกัน แต่ว่าใช้แรงอัดต่ำนะฮะ แรงอัดนิวตันต่ำ แต่ว่า มันย้วยฮะ คืออลูมิเนียมเนี่ยมันจะย้วย คือมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันนิ่มกว่าทองแดงอ่ะ นะฮะ พอมันนิ่มกว่าทองแดง มันก็จะย้วย มันจะเย้ มันจะ คือเหมือนเราเอาอลูมิเนียมมาตีอ่ะ เราจะรู้ว่ามันนิ่มนะฮะ ก็คือมันย้วยได้ง่าย ดังนั้นสามครั้งเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันไปสามครั้ง ครั้งที่สาม ดูตามคลิปไล่คลิปผมดูนะ ประมาณสามครั้ง ผมก็เปลี่ยนแหวน นี่ซื้อมาเผื่อเลยนะ ครั้งที่หก <laughs> ครั้งที่สาม ครั้งที่หกนะฮะ ตัวละประมาณแปดสิบบาท เบ็ดเสร็จประมาณหนึ่งร้อยหกสิบค่าจัดส่ง นะฮะ ตัวละประมาณแปดบาทหรือสิบแปดบาท แถวๆนี้ แต่ค่าจัดส่งบวกเข้าไปมันก็อัพไปอีกนิดนึงนะฮะ ก็ Honda ไม่รู้แท้หรือไม่แท้นะฮะ แต่เห็นซองแล้วก็ ยอดรีวิวนะฮะ ถ้าไม่แท้มันจะซีลไม่ดีนะฮะ อันนี้ตามความเข้าใจส่วนตัวของท่านอธิบายนะ มันเป็นอลูมิเนียมคาดว่าเช่นนั้น แล้วที่สำคัญคือถ้าคุณไม่เปลี่ยน คุณก็จะอัดน็อตให้มันแน่นอ่ะ หรือว่ามันพอมันซึมแล้วคุณมาเห็นหยด หยดลงพื้นอ่ะนะฮะ พอหยดลงพื้นเอ้ย เอาน็อต เอาประแจอัดเข้าไป <laughs> คราวนี้เกลียวทะลุด เกลียวรูดนะฮะ ประมาณนั้น ก็คงจะใช้ ไทม์แลปยาวๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาน็อตแหวนรอง น็อตเถาะ แหวนรอง น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเอาแหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ดู ว่าสภาพมันเยินขนาดไหน ก็ได้ออกมาแล้วนะฮะ ประมาณนี้ กระดาษทิชชู่นะฮะ เตรียมไว้ คือผมเนี่ยใช้แม่เหล็กประจำนะฮะ เนี่ยแม่เหล็ก ลองหาซื้อใน Lazada Shopee ดูนะฮะ คือแม่เหล็กดูดหัวน็อตไว้ ด้านนอกนะ ผมไม่ ผมไม่ใช้แม่เหล็ก ติดหัวน็อตนะ ด้านในหมายถึงเป็นตัวแปลงตัวโมอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้ นะฮะ ตอนนี้ผมใช้แม่เหล็กดูดไว้ เศษโลหะก็ติดด้านบน เช็ดออก โอ้ดูความเย็นของแหวนรองนะฮะ คือมันเย็นมากๆเนี่ยคุณก็อัดน็อตจนเกินนิวตันเกินปอนด์มันนะฮะ โอ้โห ดูแม่เหล็กดูดไว้ โอ้โหสุดๆนะฮะแม่เหล็กดูดไว้นะฮะ เศษโลหะที่มันสึกหรอระดับ ไมโครนะฮะอันนี้ไมโครไม่ถึงนาโนนะ นาโนนี่เรามองไม่เห็น <laughs> เครื่องตัดหญ้าต้องนาโนนะฮะ คืออันนี้ความสึกหรอของเฟืองเกียร์ ความสึกหรอของอะไรนะ แผ่นคลัตช์นะฮะผ้าคลัตช์ มันจะมันจะลงมาข้างล่างนะฮะ แล้วเราก็ คืออันไหนที่เป็นโลหะเราก็ดูดได้นะฮะ อันไหนที่เป็นอะโลหะอนินทรีย์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เขาบอกให้ยิงมุกเยอะๆนะฮะ เมื่อกี้นี้ใช้เท้าถีบนะ เดี๋ยวหลายท่านแกะ ถอดน็อตตัวเนี้ยถอดยากนะฮะ ไม่ไม่ไม่เป็นก็เดี๋ยวถอดลำบากนะฮะเดี๋ยวผมต้องอธิบายไปอีกนิดนึง ไม่ได้เราชอบนะฮะ ชอบที่จะให้ท่านผู้ชมทำตามแล้วประสบความสำเร็จนะฮะ ทำตามแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ประแจที่บ้านไม่มีนะฮะ มีแต่ประแจ บ้านๆนะฮะ ก็ต้องหามาให้ได้นะฮะบางบางทีมันจำเป็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มาถอดแหวนนะฮะ เดี๋ยวจะเอาเป็นทีหลังนะฮะ เก็บไว้ก่อน ก็ประแจนะฮะ ผมใช้นะฮะ ยูเนีย ยูเนียหรือยูเนียนนี่แหละ เบอร์สิบเจ็ดนะฮะ แท้ คือเราต้องเราต้อง เหยียบเบรกลงนะฮะแล้วก็เอา เอาแหวนจะงอยขึ้นนะเนี่ยแหวนจะงอยแบบเนี้ย เนี่ยอยู่แบบนี้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่อธิบาย เนี่ย ก็คือเอาขาเบรกลง ดูนะ เอาขาเบรกลงนะฮะแล้วก็สอดลงไป แล้วก็ตั้งไว้ครับประมาณนี้ แล้วถ้าไปทำให้มันสโลว์ที่เห็นในคลิปอ่ะ ผมจะเอาเท้ามายันมาถีบนะฮะ เอาขวานะฮะมาถีบ ปึ๊กออกแน่ แล้วเอามือประคองตรงหัวน็อตไว้ด้วยนะ เนี่ยเอามือประคองตรงหัวน็อตไว้ด้วย เดี๋ยวหัวน็อตหลุด หลุดจากบ่า นะฮะแล้ว พอหัวน็อตหลุดจากบ่าเนี่ย มันจะเป็นปัญหานะฮะหัวมันจะรูดได้ เนี่ย หัวมันจะรูดกับ ถ้ารูดได้นะฮะ ถ้าหัวทะลุดนี่ไปกันใหญ่เลยนะ คือเหลี่ยม เหลี่ยมของผมยังคมอยู่นะ เหลี่ยมยังจัด เห็นไหมฮะ เนี่ยเหลี่ยมหัวน็อตจัดมาก ไม่ใช่เอาคีมล็อกมาคีบนะ แหมไม่ใช่ช่าง ไม่ใช่ช่างแบบในป่าในดงนะฮะ หาหาเครื่องมืออะไรไม่ได้ <laughs> เอาคีมล็อกมาคีบจนหัวหลุดหัวลุ่ยหมด นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ลุยถอดหัวน็อต เอ้ยถอดแหวน นะฮะ ออกจากหัวน็อต เดี๋ยว จุบ น้ำมันเครื่องก็เก็บไว้นะฮะ น้ำมันเครื่องเก็บไว้ เอาไว้หยอดโซ่นะฮะ เดี๋ยวขอกระดาษทิชชู่ก่อน ก็พยายามใช้ อุปกรณ์ที่ สมเหตุสมผลนะฮะ ไม่เปลืองจนเกินไปนะฮะ แล้วก็เก็บ วัสดุเก็บน้ำมันนะฮะ ของเหลวไหลไว้หยอดโซ่ได้ นะฮะ ไว้หยอดจอยไว้หยอดจุดหมุนอะไรต่างๆได้นะ ก็ ผู้ชายแมนๆนะฮะ ต้องมีปากกาจับชิ้นงานนะฮะ ไว้เป็นส่วนหนึ่ง คือ จะเป็น นักประดิษฐ์ นักสร้างภิวัตกรรมจดสิทธิบัตร จำเป็นมากนะฮะปากกาจับชิ้นงาน อันดับหนึ่งเลยคือปากกาจับชิ้นงาน ตะไบนะฮะ แล้วก็ เครื่องเชื่อมเครื่องออก หินเจีย อ๋อต้องเลื่อยตัดเหล็กก่อนเลื่อยตัดเหล็กต้องมีนะฮะ คือเป็นผู้ชายแมนๆน่ะ นะฮะ เครื่องไม้เครื่องมือมันต้องมีในระบบ นะฮะ อุปกรณ์ ทำมาหากินนะฮะ ต้องมีนะฮะไม่ใช่ไม่มี ค่อยๆไล่นะฮะ <laughs> เขาบอกให้ยิงมุกเยอะๆ เดี๋ยวไล่อีกนะฮะ จับพอตึงมือนะฮะไม่ต้องแน่นปากกาเขาเกลียวใหญ่ เขาแข็งแรงอยู่แล้ว เนี่ยน็อตอลูมิเนียมมันจะเบ๊ มันจะย้วย อืม จับ ค่อยไป จับแรงก็กลัวหัวบี้ ก็ร้อยแปดสิบไปแล้วนะฮะ ต่อไปเก้าสิบ ระวังเหลี่ยมบ่าหัวน็อตเดิมด้วยนะฮะ ไม่มีเขาใครเขาทำคลิปแบบนี้นะฮะ แต่ท่านอธิบายทำนะฮะ ระวังเหลี่ยมบ่าหัวน็อตเดิมด้วยนะฮะ เป็นคนไม่เหมือนใครนะฮะ แล้วก็ห้ามมีใครเหมือน ต้องไปดูคลิปเก่าๆนะฮะ <laughs> เป็นคนที่หลุดโลกมากนะฮะ สเก็ตบอร์ดไฟฟ้า ประเทศไทย สเก็ตบอร์ดติดเครื่องประเทศไทยนะฮะ ต้องไปดูคลิปเก่าๆ ไม่ได้โม้ เฮ้ย ไม่ใช่นักมวยโอลิมปิก แหม ไปเอามุกเข้ามา อื้อหือ ซะงั้น <laughs> มันออกยากนะฮะ แค่นี้พอ เรา เราไม่เลือกมากนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นคนเรื่องน้อยๆ <laughs> อยู่กับปากกานะฮะ ชอบ ปากกาจับชิ้นงานนี่มันอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นคนที่ชอบ ชอบจับชิ้นงานนะฮะ อุ้ย จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมครับ เวฟร้อยสิบไอคันเก่าก็ ถอดไม่ได้ถ่ายคลิป แบ่งปันท่านผู้ชมนะฮะ แหม อมภูมิ มาพูดว่า ท่านอธิบายอมภูมินะฮะ ไม่ได้อม มันไม่มีเวลาจะมาถ่ายนะฮะ บางคนก็บอก โอ้โห เอาเวลาทำงานตัวเองมาถ่ายคลิปลง YouTube เอา ก็มันน่าแบ่งปันนะฮะ งานปกติผมก็ไม่ได้รับจ้างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ของผมมันประดิษฐ์อย่างเดียวนะฮะ ก็ วันไหนถอดมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ผมก็ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ให้แฟนคลับได้ดูนะฮะ ก็แบ่งปันน่ะ แต่มันก็เป็นเวลางานเรานะฮะ แล้วก็มาต่อว่าว่าเอ้ยท่านอธิบายแหมใช้เวลางานแล้วก็มาถ่ายคลิปไปด้วย คือมันเป็นเรื่องจริง <laughs> ที่เราต้องทำนะฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะ เห็นคลิปตามนี้ก็ไปซื้อปากกามานะฮะ ตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ ไอ อาร์ Win นะฮะ เกลียวโคตรใหญ่ ไม่ได้โฆษณานะ นี่นะฮะ ความย้วยของมันนะฮะ มันย้วยมาแบบนี้ คือแหวนอลูมิเนียมมันดีนะฮะ แต่ว่ามันก็บี้แบนเข้าไปนะฮะ มันนุ่มกว่าทองแดง ทองแดงมันนุ่มน้อยกว่า ไอ้ นุ่มน้อยกว่าถูกแล้ว แหมสับสนอยู่เรื่อย คืออลูมิเนียมอ่ะนุ่มมาก แต่ก็ย้วยมาก แต่ก็ดีกว่าเกลียวน็อตพังนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาของใหม่มาใส่ นี่ ของใหม่ก็มีด้านนะ เอาด้านที่เขาปั๊มอัดชีทลงนะฮะ เอาด้านคม อันนี้ด้านคือเครื่องปั๊มเนี่ยมันปั๊มไปทางนี้ เอาทางนี้มาทางนี้ คือทางด้านเรียบเนี่ย คือปั๊มอัดชีทมันปั๊มไปทางนู้น ความคมไปทางนู้นใช่ไหมนะฮะ อันนี้เวอร์วังหน่อยนะ <laughs> ละเอียด เขาเรียกว่าละเอียด ปั๊มอัดชีทปั๊มไปทางนู้นปึ๊บความคมไปอยู่ทางนู้น เราหันหันความคมเข้ากับน็อตที่เป็นเหล็ก อ่า เสื้อแข้งที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย มันเป็นอลูมิเนียมนะฮะ เราหันความคมหลบเขาซะ จะได้ไม่กัด <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็ลุยต่อนะฮะ ไทม์แลปยาวๆไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ความชอบส่วนตัวนะ ความเข้าใจส่วนตัวนะฮะ จะทำตามหรือไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรนะฮะ คือผมเนี่ยจะเอาน้ำมันใหม่นะฮะ ไล่น้ำมันเก่าประมาณสักสามหยดไป เทลงไปแล้วก็ คือให้มันไล่น้ำมันเก่าไปนิดเล็กน้อยนะฮะ บางคนว่าเสียน้ำมันเครื่องนะฮะ แต่ก็ไม่ เราชอบอ่ะ ช่วยไม่ได้นะฮะ คือเราเป็นคนพิถีพิถันว่างั้นเถอะนะฮะ เป็นคนละเอียดนะฮะ ละเอียดอ่อนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อ่อนอย่างนั้นนะฮะ เป็นคนละเอียดนะฮะ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือใช้วัสดุศาสตร์นะฮะ ให้มันคุ้มค่าคุ้มทุนนะฮะ ผมจะเอาน้ำมัน ใหม่ไล่น้ำมันเก่าเล็กน้อยนะฮะ ประมาณสักสามหยด ประมาณนี้นะฮะ ครอบไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งขัน หยดยัง มันนอนอ่างอยู่มั้งฮะ อืม พอหยดออกปุ๊บเราก็ขัน เกลียว เกลียวเริ่มฝืดเหมือนกันนะ น้ำมันเครื่องก็เก็บไว้นะฮะ มีชามแล้วก็มีถุงนะฮะ เดี๋ยวผมก็ ห่อถุงแล้วก็ไปบีบ ใส่ขวดไว้นะฮะ ตอนนี้ก็อัดน็อตด้านล่างนะฮะ ประมาณนั้นเดี๋ยวไทม์แลปดีกว่า ก็ คือประแจเนี่ยนะฮะ ถ้ามันเข้าไม่ได้นะฮะด้าน ด้านจะงอยแบบเนี้ย นะฮะ ให้พลิกกลับ ถ้าด้านนี้เข้าหัวน็อตไม่ได้ให้พลิกกลับด้านนี้นะฮะ ด้านจะงอยแบบเนี้ย อันนี้ด้านแบบนี้นะฮะถ้าแบบนี้เข้าไม่ได้นะฮะ ให้พลิกกลับนะฮะแบบนี้ เห็นนะฮะ ให้พลิกกลับแบบนี้นะฮะ แล้ว คือตอนนี้ แหวนอลูมิเนียมมันใหม่นะฮะ มันใหม่ความหนามันประมาณ สองมิลนะฮะ มิลครึ่งถึงสองมิลนะฮะ คือเราต้องอัดให้มัน นุ่มลงไปอีกนะฮะ ยุบลงไปอีกนะฮะ มันก็เลยต้องอัดค่อนข้างแรงนะฮะ ถึงขนาดใช้เท้าถีบนะฮะ คืออัดให้มันแน่นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมผมไม่ใช้เท้าดีกว่าผม ผมใช้มือนะฮะ ใช้เท้ามันจะน้ำหนักมันจะมากไปนะฮะ มัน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 แรงกว่าตึงมือนะฮะมากกว่าตึงมือ อีกนิดนึงนะฮะ แน่ประมาณนี้ พอ คราวนี้เติมน้ำมันแล้วก็ ตอนเย็นเช็คนะฮะ ตอนเย็นก็เช็ค เช็คความแน่นนะฮะ เอาแม่เหล็กดูดไว้นะฮะเป็นคนชอบแม่เหล็กนะฮะ ดูดภายนอกนะฮะผมไม่ใช้แม่เหล็ก ที่เป็นน็อตแต่งน็อตโมนะฮะ นี่แม่เหล็กดูดไว้ คือคุณต้องรู้กำลังนะ คือเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยมันยาว นะฮะ มันยาวมากคุณต้องรู้นิวตัน แรงนิวตันนะฮะกำลังมือของคุณนะ นะฮะว่าแค่ไหนน็อตจะขาด คือน็อตโตขนาดไหน จำนวนคานระยะคานเนี่ย มันก็เกือบฟุตนะ <laughs> ถ้าคุณอัดอัดมากๆน็อตขาดนะฮะ ถนอมไว้ให้ถึงแสนกิโลนะ <laughs> อย่าไปอัดก็มากนะฮะผมไม่ใช่เท้าเมื่อกี้ใช้กำลัง ช่วงหัวไหล่ช่วงแขนนะฮะ เขาบอกให้อธิบายให้ลึกซึ้ง คราวนี้ก็เรียบร้อยนะฮะแม่เหล็กดูดแล้วเปิดฝาเติมน้ำมันเครื่อง นะฮะ โดยส่วนตัวแล้วนะฮะ เป็นคนมีกระดาษทิชชู่นะฮะกระดาษชำระ ผมก็จะเช็ดพวกเกลียว พวกอะไรต่างๆนะฮะ เป็นคนรักความสะอาดนะฮะ แล้วก็ม้วนพับตรงเนี้ยนะฮะ เช็ดในปากตรงนี้ด้วยนะฮะเช็ด เช็ดพวกเศษดินเศษหินนะฮะ ที่จะลงไปในน้ำมันเครื่องนะฮะ พับปากดีๆนะเดี๋ยวคุณไม่พับเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยชิ้นตรงเนี้ยขาดลงไป <laughs> ลงไปในเครื่องนะ พับให้มัน ไอ้ส่วนที่มัน เป็น เขาเรียกอะไรอะส้น นะฮะเป็นขอบเนี่ย เป็นชายเป็นชายของกระดาษทิชชู่เนี่ยอย่าให้ลงไปนะ พับแบบเนี้ยเนี่ย ให้แต่ด้านพวกเนี้ยลงไป นะฮะแล้วก็เช็ด อืมเป็นคนรักความสะอาด แหมท่านอธิบายซะอย่าง แล้วก็เติมนะฮะ ฮอนด้า รับประกันคุณภาพ รถก็รถเขานะฮะ <laughs> เดี๋ยว หามุมให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วย อย่าให้หกนะเจ็ดไม่เป็นไร แพร่ม <laughs> แพร่มตลอด มัน ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหม อย่าให้เติมเยอะ เอาพักไว้ก่อน เดี๋ยวดูก่อน อยู่แถวๆนี้ กล้องไม่เห็นนะฮะ กล้องไม่ใช่โซนี่ ไม่ได้ถ่ายทะลุทะลวงเขียวๆ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีฟิลเตอร์ <laughs> ซะงั้น เอาพักก่อน ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ พักก่อน เป็นคนชอบเช็ค เป็นคนละเอียด เขาบอกให้จุ่มลงไปนะฮะ เห็นคลิปคลิปหนึ่งมีอยู่ท่านหนึ่งบอกให้จุ่มลงไป แล้วก็ดึงขึ้น อุ้ย เกือบได้ อ๋อได้เลย เดี๋ยวจุ่มใหม่ คือตอนนี้น้ำมันเครื่องมันยังไม่ ยังไม่เกลี่ยนะฮะ ยังไม่ไปได้ขึ้นไปบนฝาวาล์วนะฮะ ในส่วนที่มันตกค้างได้ มันก็เลยเยอะอยู่นะฮะ สุดเกลียวยกขึ้น นะยังไม่ถึงตะเข็บที่สองนะฮะ อันนี้ตามสูตรของหลายๆท่านที่เขาใช้นะฮะ ไม่ต้องหมุนเกลียวเข้าไปนะฮะอยู่แถวนี้นะ นี่อยู่แถวนี้ กล้องไม่เห็นนะฮะ แต่คนเห็น เดี๋ยวมีด้านใสไหม ไม่มีซะด้วย อยู่แถวนี้นะฮะ แล้วก็ลองจุ่มดู ก็ผ่านนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร อืม เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย นะฮะ คือเราอธิบายเนี่ย เราอธิบายลึกซึ้งนะฮะ ข้อดีข้อด้อยนะฮะ อายุงานนะฮะ แล้วก็ความได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะ คุณจะมาทนดักดานใช้นะฮะ เนี่ย ใช้จน อัดจนบี้จนแบนนะฮะจนค่าเกรนมันเกินกำลังแล้วนะฮะ ก็ยังจะทนใช้ไปอีกไม่ได้นะฮะ คือของพวกนี้ถึงอายุมันมันก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ หลายคนไม่เคยทำคลิปมาลงนะฮะแต่ท่านอธิบายทำ <laughs> วันนี้อธิบายกับวาลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> ก็สำหรับทริคต่อท้ายนะฮะ จะไม่ให้ครบถ้วนขบวนความก็ไม่ได้นะฮะ คือปัญหาอยู่ที่โอลิงนะฮะ โอลิงฝาน้ำมันเครื่องนะฮะตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย นะฮะ เนี่ยเห็นนิ้วผมไหมฮะนิ้วกลางเนี่ย คือโอลิงตัวเนี้ย มันถ้ามันแข็งมากอ่ะ ก็สั่ง Lazada Shopee หรือว่าไปซื้อที่ศูนย์นะฮะ มาเปลี่ยนด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนเนี่ย อันนี้ผมเปลี่ยนรอบที่สองนะฮะ ถ่ายน้ำมัน ขวดที่สองอ่ะนะฮะ ผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะแต่ในคลิปนี้ไม่ได้เปลี่ยน ก็คือมันจะแข็งกระด้างนะฮะ แล้วมันจะซีลน้ำ ก็คือน้ำมันจะเข้านะฮะ หมายถึงน้ำฝนตก หรือว่าขับรถลุยน้ำเป็นหนองน้ำเนี่ย น้ำมันจะเข้าในนี้นะฮะเนี่ย ถ้าซีลมัน ถ้าโอลิงมัน มันแข็งกระด้างเนี่ย มันไม่สามารถซีลน้ำ จากภายนอกเข้าไปในน้ำมันเครื่องได้นะฮะ ทิกต่อท้ายนะฮะ ต้องเปลี่ยนนะฮะถ้ามันแข็งกระด้างมากๆ